เปิดบ้านคุณธงชัย ประสงค์สันติ บั้นปลายย้ายไปอยู่เรือนไทยกลางป่าค่ะ เรียกได้ว่าผู้กำกับมือทองของเรา คุณธงชัยก่อนหน้าสร้างความฮือฮาไม่น้อยย้ายค่ายพอดีคำเนี่ยมาซบบ้านช่องหลังใหม่ค่ะทำให้เกิดกระแสขึ้นมาว่าธงชัยนั้นมีปัญหาอะไรถึงต้องแยกออกมาจากช่องเจ็ดที่เคยร่วมงานมานาน ก่อนหน้าละครใช้ไปหลายตอนค่ะ แล้วก็ยังมีคนเนี่ยไม่เชื่อว่าพี่ทำแต่พี่รู้สึกเฉยๆนะ แม้จะไม่มีคนเชื่อว่าเราทำละคร ปัจจุบันก็ไม่อยากให้ทุกคนมองที่ตัวเอง อยากให้ติกันที่งานมากกว่า มันจะยิ่งทำให้เราแข็งแรงพัฒนาขึ้น ตรงไหนที่มันไม่ดีเนี่ยก็ปรับ อันไหนที่มันดีก็เป็นกำลังใจให้ต่อไป ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อความอยู่รอด ละครของพี่ก็จะเป็นแบบบ้านๆ พอลูกเรียนจบนอกมาดีใจมาก บอกลูกช่วยทำอะไรให้ ได้ความคิดใหม่ๆ ส่วนตัวเป็นห่วงลูกน้องที่เราดูแลอยู่เกือบร้อยชีวิตจะไปอยู่ยังไง ระบบมันเปลี่ยนไปหมด คนที่ไม่เรียนรู้มันก็จบ แต่สำหรับพี่ก็วางใจเป็นกลาง อะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับได้ ว่าหมดยุคเราแล้ว มองว่ายังมีเรายังมีค่า เราก็เองจะต้องรีบไปทำ เพราะยังมีดูแนวนี้อยู่ และบังเอิญพอดีคำเนี่ย มีลูกชาย และก็คุณเก๋ภรรยาที่เป็นหัวทันสมัยมาก พอมาอยู่ช่องใหม่ หัวสมัยใหม่มาเจอกันเราก็ยิ่งดีมากเลย พร้อมอยู่แล้วก็พร้อมไป พร้อมเปลี่ยน เราไม่นิ่งเฉย หมุนไปเปลี่ยนแปลงตามโลก ละครช่องอื่นเนี่ยเขาทำอย่างไรบ้าง มันหยุดไม่ได้ มันต้องมีความคิดรอบด้าน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละค่ะ